สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management พบกับหนิงอีกครั้งที่จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมหนิงพาท่านผู้ชมมาชมอีกหนึ่งโครงการของเราค่ะ นั่นก็คือโครงการคาซ่าเพรสโตพระรามสองนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะโดดเด่นในเรื่องของการจัดวางฟังก์ชันค่ะ ออกแบบสไตล์โมเดิร์นผสมผสานธรรมชาติได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ และยังใกล้กับคมนาคมอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงค่ะ แล้วก็ทางด่วนเฉลิมมหานครนั่นเองค่ะ ภายในบ้านนะคะจะเป็นยังไง จะมีฟังก์ชันแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะหนิงก็มาอยู่บริเวณหน้าบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งบ้านของเรานะคะอยู่ที่ซอย สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ บ้านเลขที่ หกสองสองทับหนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะบ้านของเราเป็นบ้านแฝดค่ะ ที่ตกแต่งสไตล์บ้านเดี่ยวนั่นเองค่ะ โดยมีขนาดพื้นที่ใหญ่มากเลยค่ะ มีขนาดพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ตารางเมตรค่ะ ด้านในค่ะสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ และพื้นที่ด้านข้างนะคะ สามารถทำเป็นมุมสวนค่ะ หรือมุมนั่งเล่นของคนในบ้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปดูด้านในกันค่ะว่าด้านในจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะหนิงก็เข้ามาอยู่ด้านในห้องโถงของเรากันแล้วค่ะ ซึ่งภายในห้องโถงนะคะ มีการตกแต่งวอลเปเปอร์สีสันสวยงามเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีผ้าม่านไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และแน่นอนค่ะจุดเด่นของที่นี่นะคะ คือมีหน้าต่างรอบด้านค่ะ เพื่อเปิดรับอากาศถ่ายเทจากด้านนอก และรับแสงจากด้านนอกนั่นเองค่ะ ห้องโถงลูกค้าสามารถออกแบบตกแต่งให้เป็นห้องรับแขก ไม่ว่าจะเป็นการวางโซฟา ชั้นวางทีวี ชั้นวางของต่างๆค่ะ หรือจะแบ่งสัดส่วนนะคะ ให้เป็นห้องทานอาหารก็ได้ค่ะ และที่นี่นะคะยังแถมแอร์ในห้องโถงให้อีกหนึ่งตัวค่ะ และถัดไปค่ะก็คือห้องครัวค่ะ ที่มีการ built-in ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าสามารถตกแต่งได้ตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ และเปิดออกไปด้านหลังนะคะ ยังมีพื้นที่ว่างๆ สามารถทำเป็นห้องซักล้าง หรือจะทำเป็นครัวนอกก็ได้ค่ะ แน่นอนค่ะ ชั้นล่างนะคะยังมีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องค่ะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าชักโครกหรือฝักบัวค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูชั้นสองกันต่อนะคะ ว่าชั้นสองจะเป็นยังไงค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะก็คือชั้นสองของตัวบ้านค่ะ ซึ่งชั้นสองนะคะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนั่นเองค่ะ บริเวณที่หนิงยืนอยู่นี้ค่ะ คือห้อง Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ สามารถวางเตียงได้ถึง หก ฟุตเลยทีเดียวค่ะ และยังสามารถนะคะตกแต่งเพิ่มเติมให้เป็นห้อง Walk-in Closet และที่สำคัญค่ะ ยังเชื่อมกับห้องน้ำส่วนกลางของบ้านได้อีกด้วยค่ะ จุดเด่นของห้อง Master Bedroom นะคะ คือมีหน้าต่างรอบด้านค่ะ เพื่อเปิดรับอากาศถ่ายเทนั่นเองค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะก็คือห้องนอนเล็กอีก สอง ห้องค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบตกแต่งนะคะ ให้เป็นห้องนอนของน้องๆหนูๆค่ะ หรือจะทำเป็นห้องนอนไว้รับรองแขก หรือจะออกแบบตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ให้เป็นห้องพักหรือห้องทำงานได้อีกด้วยค่ะ แน่นอนค่ะ ชั้นสองค่ะยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ แบ่งให้เป็นโซนเปียกและโซนแห้งได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ที่นี่นะคะพัฒนาโครงการโดยบริษัทคาซ่าวิวค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านเดี่ยวคาซ่า เพรสโต พระรามสอง เริ่มต้นจากถนนสุขสวัสดิ์มุ่งเข้าสู่ถนนพระรามสอง จากนั้นให้ขับตรงมาประมาณ เจ็ด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเล แล้วขับตรงมาอีกประมาณ ห้า กิโลเมตร ให้กลับรถ จากนั้นให้ขับตามทางมาเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่หนิงพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในบ้านของเราค่ะ การจัดวางฟังก์ชันภายในห้องนะคะ สวยแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ที่นี่นะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังของหนิงค่ะ นั่นก็คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ที่แบ่งเป็นทั้งโซนเด็กแล้วก็โซนผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ และยังมีนะคะฟิตเนสค่ะ ที่อยู่ในคลับเฮาส์ค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงเวลาเช้าถึงช่วงเวลาเย็นนั่นเองค่ะ และสวนสาธารณะขนาดใหญ่พร้อมทั้งเครื่องเล่นอีกมากมายค่ะ ไว้ให้น้องๆหนูๆได้มาวิ่งเล่นกันค่ะ และขาดไม่ได้เลยค่ะ ระบบ Security ค่ะ รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งกล้อง ซี ซี ที วี อีกด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทรัพย์มือสอง สภาพนางฟ้าราคาสุดพิเศษ สามารถติดตามเราได้ที่แฟนเพจ เจ เอส เอ Management และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by เจ เอส เอ Management เพราะในนั้นค่ะยังมีทรัพย์อีกมากมายเลยค่ะ ให้ลูกค้าได้ติดตามกัน ที่สำคัญนะคะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมหนิงและรายการเรื่องบ้านๆ by เจ เอส เอ Management ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนและพบกับหนิงใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ